สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดูบ้านพร้อมที่ดิน อยู่ใกล้ๆกับบ้านที่ผมสร้างขายไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ หลังนี้เป็นบ้านน็อกดาวน์ที่สร้างขึ้น บนเนื้อที่ 70 ตารางวานี่ครับ ราคานี่คือ คนที่เริ่มต้นมีครอบครัวสามารถซื้อเก็บไว้ได้เลย ซื้อไว้อยู่ เพราะว่าคุณแม่ที่เป็นเจ้าของบ้านแกจะขายนี่ครับ จอดรถได้สามคันครับหนึ่งสองสามจะเป็นหลังนี้เลย ซื้อไว้ให้คนเช่าอยู่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาครับ 0942653530 บ้านหลังนี้ห่างออกจากถนนสี่เลนแค่ 50 เมตรครับ 50 เมตร ขี่ไปนะครับ ออกถนนสี่เลนเลย เดี๋ยวด้านในบ้าน เดี๋ยวผมมีภาพถ่ายให้ดู เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าเช่าอยู่ครับนะครับ เช่าอยู่เดือนละ 3,500 บาทนี่ครับ มีห้องแอร์ มีห้องน้ำ มีห้องครัวเรียบร้อยครบหมด ถ้าใครสนใจรีบโทรมาครับ มาเร็วไปเร็ว บ้านหลังนี้มาเร็วไปเร็ว 0942653530 บ้านพร้อมที่ดิน 650,000 บาทนี่ครับ ต่อไปนี่ก็คือบ้านที่ผมสร้างขายก็คือหลังนู้น อยู่ใกล้ๆกันครับ อยู่แถวเดียวกันถนนคอนกรีตเส้นนี้จะอ้อมเป็นหมู่บ้านอ้อมได้ ตอนนี้ผมก็ยังไม่หายไข้เท่าไหร่ แต่ว่าก็ไปคอนสวรรค์กลับมาแก้งคร้อ อันนี้เจ้าของบ้านหลังนี้ก็โทรหาอีกว่าให้มารีวิวให้หน่อย เดี๋ยวผมก็เลยย้อนกลับมาให้ แต่หลังนี้เนี่ยคุ้ม ถ้าใครซื้อไว้ก็คุ้มครับ 650,000 บาท เดี๋ยวด้านใน เดี๋ยวผมให้แกถ่ายรูปส่งให้ แล้วก็ลงไว้ในเพจ ด้านหน้าแกก็จัดเป็นสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมหน้าบ้านนี่นะครับปลูกต้นไม้เฮ็ดสวนครัวร่มรื่นครับ น้ำไฟครบนะครับ น้ำประปาของหมู่บ้านไม่มีขาด ใครสนใจรีบโทรมาเลยครับ ย้ำว่ารีบโทรมา 0942653530 ขอบคุณครับ